งามงามครับ อืม ทางนี้ก็มีครับ โอ้ยหกขนาดครับพี่น้องแถวนี้ ครับพี่น้องโอ้ย สวยๆเลยอืมสองดอกครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับ บ่าวทิวสิพามาหาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ ฝนลิ่นๆครับพี่น้องมื้อนี้ มาหาเห็ดผึ้งข้าวดงคือเก่าแล้วครับ ครับมามื้อนี้ก็มาพิกัดเก่าพิกัดเดิมแล้วครับภูวนบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับก็ไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้บ่ครับไปกันเลยครับ
นี่ครับ ฝนตกครับพี่น้องมื้อนี้ ดอกนี้ โอ้ขาก็งามอยู่มาเล็มเอาครับผม พี่น้อง พอแล้วพอแล้ว โอเคครับเออ เป็นเงาเลย อืม อืม นี่ เห็ดเปียกครับพี่น้อง นี่ เป็นจังเหลืองครับโอ้
โอ้เฮ็ดละโงกสนบุ
โอ้ขากรอบ อืม
อ่าแซ่บแซ่บไปใส่เบิด
ปาดพี่น้อง ขาไหม โอ้ย อืม โอ้ย
จักดอกล่ะ
ปาดมาเบิ่งมาเบิ่ง เหลือพี่น้องเหลือ โอ้ย งามงามครับ คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ จักสิหาได้บ่ดอก สองดอกครับเนี่ย หกหก อืม ทางนี้ก็มีครับ โอ้ พี่น้อง นับนับนับจุ่มนี่
คนหลายเนาะมื้อนี้
คนหลายเอง
ผู้บ่เคยมาก็ได้เห็นเนาะ
เห็น เห็นไหวว่างกับตาไว้ทางคุณครับคนเหลี่ยมมาแล้ว ต้องรีบสักหน่อยแล้ว สองดอก นี่ พี่น้องคนเป็นเบากันอยู่ทางคุณว่า อันตรายแล้ว โอ้ขาผุ โอ้ยหกขนาดครับพี่น้องแถวนี้ ครับพี่น้องโอ้ย สวยๆเลยป๊าด ขาแม่ โอ้โห ไม่เหลือปีครับ โอ้ขาเปื่อย สี่ดอกครับผม นี่ โอ้หญ้าทับคอ เห็นแต่หัว โอ้เป็นนอนครับพี่น้อง ใบตองทับ นี่งามๆเลยครับ อืมสองดอกครับ นี่งามๆเลยครับผม สามดอกครับ เกาะอหย่าง โอ้พี่น้อง มาหมุนเอาในหลืบพี่ครับ ปาด น้ำร้ายขนาดครับพี่น้อง ข้างในพี่ โอ้ย จนบาน หอมคักขนาดครับพี่น้องดอกบานเพิ่นนี่ หอมทั่วเลยแถวนี้ก็เลยหมุนเข้ามาเบิ่ง เต็มกำอีกแล้วไปหมุนออกหมุนออกหกแห้ง
ครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานนำกันครับมื้อนี้ โอ้ครับพี่น้องป่าแตกคักขนาดครับมื้อนี้คนจักมาแต่ทางใดแน่เนาะเต็มอยู่ย่างไปใส่กระเพาะแต่คนครับ เอามื้อนี้ครับก็มาเล่มเอากระไดเครื่องตาอยู่ครับพอได้แกงอยู่เนาะประมาณโลนี่นะครับผม แล้วมีเทิงดอกจูมดอกบานครับมื้อนี้ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับสำหรับวันนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ